เจ็บ เอ้ย เดี๋ยวคนที่ตอบคือคนที่ไม่ได้โดนตี
แค่ดูก็เจ็บแล้ว
แต่เคยใช่ไหม อ่ะ โอเค ข้อที่ 6 นะคะลูก เราจะสร้างกราฟฮิสโตแกรม แต่เราจะสร้างไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้หาช่วง ใช่ไหมคะ ช่วงของข้อมูล ดังนั้นเราต้องเริ่มที่ x max x min อ่ะ ค่าที่มากที่สุดอยู่ที่ 77 ค่าที่น้อยที่สุดอยู่ที่ 22 ครูบอกให้เขียนวิธีขั้นตอนตรงนี้ด้วยไหม ครูบอกให้เขียนไหม
ไม่เขียน
ฮะ ไม่ให้เขียน คือไม่เขียนก็ได้ใช่ไหมโอเค แต่ว่านักเรียนดูขั้นตอนตามไปนะ ต่อไปหาพิสัย 77 ลบ 22 ได้ 55 จำนวนชั้นมาจากที่เขาบอกว่ามีทั้งหมดมีฮิสโตแกรมทั้งหมดกี่แท่ง 6 แท่ง ดังนั้นเปรียบเสมือนเป็น 6 ชั้นนะคะ ก็เลยเป็นพิสัยหาร 6 ได้ 9.17 ในส่วนของตรงนี้ปัดขึ้นหรือปัดลงหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นเสมอ ดังนั้นจาก 9 จึงมีความกว้างเป็น 10 มีจำนวนชั้นเป็น 6 ดังนั้นตารางที่เราได้ ก็จะมีทั้งหมด 6 อันตรภาคชั้นอ่ะ หาขีดจำกัดล่างจากสูตรก็คือค่าน้อยสุดลบด้วยความกว้างคูณพิสัย แล้วก็ลบด้วยอ๋อขอโทษทีความกว้างคูณจำนวนชั้น แล้วก็คูณเสร็จลบด้วยพิสัยแล้วหารด้วย 2 คิดค่าตรงนี้เราจะได้ 2.5 นำ 22 มาลบ 2.5 จะได้ 19.5 ปัดทิ้งปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดทิ้ง อ๋อ อ่านตรงนี้ใช่ไหม คือครูเคยสอนว่าปัดลงเสมอ แล้วก็บางคนก็ยังไปเจอเลขแล้วก็เผลอปัดขึ้น ครูเลยบอกว่าปัดทิ้งไปเลยนะคะ จริงๆมันได้ทั้งปัดลงปัดทิ้งแหละนะ ก็คือปัดลงหรือปัดทิ้งก็คือไม่เอาทศนิยมอะเนาะนะคะ โอเค จึงได้ 19 จึงเป็นเหตุให้ตารางของเราเริ่มที่เลข 19 ความกว้างเป็นเท่าไหร่ 10 ทุกอันตรภาคชั้นมีความกว้างเป็น 10 นักเรียนสังเกตว่า พอนักเรียนเขียนไปสัก 2 หรือ 3 อันตรภาคชั้น พบว่ามันเริ่มที่ 19 ถึง 28 29 ถึง 38 39 ถึง 48 อันถัดไปนี่เราสามารถเดาได้เลยว่า 49 ถึง 58 ใช่ไหม59 ถึง 68 69 ถึง 78 อ่ะพอได้ครบทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 อันตรภาคชั้นตรงนี้ เวลาเราไปสร้างกราฟฮิสโตแกรมมันก็จะมีกี่ช่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ กี่แท่ง 6 แท่งอ่ะตรงแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้ก็คือขอบล่างกับขอบบน แต่เนื่องจากเราพบว่าในแต่ละอันตรภาคชั้นตรงนี้มีความกว้างเท่ากัน เราสามารถหาขอบล่างกับขอบบนโดยการลบ 0.5 กับขอบบนโดยการบวก 0.5 ได้เลยใช่ไหม นักเรียนเช็คค่าเลยนะคะ ขอบล่างของครูจึงอยู่ที่เริ่มต้นที่ 18.5 28.5 38.5 จนไปถึง 68.5 ขอบบนของเราก็จะหาได้เช่นเดียวกันจาก 28.5 มาจาก 28 บวกอะไรลูก 0.5 ปุ๊บ ขอบบนของเรากลายเป็นขอบล่างของชั้นถัดไปใช่ไหม ขอบบนกับขอบล่างไม่ได้ใช้เวลานานเลยเห็นไหม เสร็จปุ๊บ หาจุดกึ่งกลาง ซึ่งครูแจ้งว่าไม่หาก็ได้ใช่ไหม ดังนั้นใครไม่หาไม่ได้ถือว่าผิด แต่ถามหน่อยว่าจุดกึ่งกลางหาจากอะไรนะลูก ขอบบนบวกขอบล่างหาร 2 หรือ ต้นบวกปลายหาร 2 นะคะ ก็จะได้ค่าเหล่านี้ออกมาอ่ะสิ่งที่เราจะต้องทำจริงๆแล้วคือความถี่หรือรอยขีด ตรงนี้ไม่มีก็ได้เพราะครูบอกว่าไม่มีไม่ว่าเนาะอ่ะเราก็ต้องกลับไปดูที่โจทย์ของเราว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเราก็ต้องไล่ตัดทีละอัน 25 22 34อ่ะกลับมาตรงนี้ปุ๊บเราก็ดูช่วง 25 ก็ต้องตรงนี้ 25 22 34 ตรงนี้แหละบางทีเราเห็น 20 กว่าๆเราอาจจะเผลอมาติ๊กอันตรภาคชั้นนี้ก็ได้ใช่ไหมตรงนี้แหละที่นักเรียนต้องระวังอ่ะครูรบกวนนักเรียนเช็คว่าความถี่หรือรอยขีดของนักเรียนตรงกับที่ครูเฉลยไหมลูก ลองดูซิค่อยๆเช็ค ตรงใช่ไหม เป็น 3 2 5 9 5 6 ถ้าเราตรงปุ๊บแสดงว่าฮิสโตแกรมของเราก็น่าจะตรงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมคะกราฟฮิสโตแกรมของเราเวลาเราสร้างเราก็จะสร้างเริ่มต้นที่โดยการดูขอบล่างตัวแรกใช่หรือไม่ 18.5 นะคะแล้วก็จนไปถึงเท่าไหร่ลูก 78.5 เป็นตัวสุดท้ายโดยนักเรียนก็จะให้ความกว้างเป็น 18 เป็น 28.5 38.5 48.5 58 68 จนไปถึง 78.5 ได้ตารางมาแบบนี้ข้างล่าง นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเขียนสีชมพูก็ได้แต่อันนี้คือครูทำตัวอย่างให้มันครบนะคะใครทำครบก็โอเคใครไม่ครบแต่ว่ามีขอบบนขอบล่างครูก็พอใจแล้ว โอเคไหมคะ ตรงกันไหมลูก <laughs> มันเป็นยังไงมันเหมือนกันนี่มันยังไง ข้อนี้ถ้าเราเริ่มจาก0มาที่ 18.5 เราต้องมีการย่นกราฟไหมลูก ต้องย่นนะต้องล่นกราฟให้แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้กว้างเท่ากันแต่ความถี่หรือจำนวนเนี่ย เท่ากันตลอดนักเรียนจะเริ่มที่เลขอะไรก็ได้แต่ครูเริ่มเป็น2 4 6 8 10หรือนักเรียนใช้1ถึง10ก็ไม่ผิดใช่ไหม แต่มีความจำเป็นว่าความสูงจะต้องเท่ากันเช่นช่วงอันตรภาคชั้นที่1เริ่มต้นที่ 18.5 ถึง 28.5 ความสูงต้องอยู่ที่เลขอะไร 3 ตรงไหมลูกของตัวเองดูสิ อันตรภาคชั้นที่2ตรงนี้ความสูงต้องอยู่ที่เลข2ตรงนี้แล้วก็ชั้นถัดไปเป็น5เป็น9เป็น5และเป็น6จากแผนภาพฮิสโตแกรมนี้อยากทราบว่าสมมตินักเรียนมีแค่แผนภาพเนี้ย อันตรภาคชั้นใดมีความถี่สูงสุด1 2 3ตอบ4ใช่ไหมอันตรภาคชั้นใดที่มีความถี่เท่ากัน3กับ5เห็นไหมก็จะตอบได้เลยใช่ไหมคะหรือจริงๆแล้วถ้าเราไม่สร้างกราฟเราก็ดูจากตัวนี้ก็ได้อยู่ดีใช่ปะแต่โจทย์สั่งให้สร้างกราฟนั่นเอง โอเคมีคำถามตรงไหนไหม มีไหม โอเคไปต่อ นะคะไปต่อเลยนะ มีใครจะดูตรงไหนไหมอ่ะไปดูกันต่อที่ข้อที่7นะคะ ปึ๊บ ข้อที่7ให้ช่วงมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของเราตั้งแต่ปี64ละ ตึ๊บ ให้ช่วงมาแล้วให้ความถี่มาแล้วแต่สมมตินักเรียนสมมติมันแกล้งเรา สมมตินะ ตรงนี้ที่เขาให้ไม่ใช่ความถี่เฉยๆแต่เป็นความถี่สะสมเราใช้ตารางนี้ทันทีเลยได้ไหม เราจะต้องแปลงความถี่สะสมให้เป็นความถี่โดยการนำชั้นที่ติดกันลบกันใช่ไหมเมื่อวานเราได้บทเรียนไปแล้วนะคะโอเคมาเริ่มสิ่งที่เราต้องสร้างต่อก็คือขอบล่างขอบบนจุดกึ่งกลางไม่ต้องก็ได้เนาะเพราะว่าจริงๆไม่มีก็ไม่เป็นไรใช่ปะ ขอบล่างขอบบนเป็นหลักแล้วก็ความถี่ไม่ต้องเพราะว่าเราทำไมละ ได้มาแล้วโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะโอเคเพราะฉะนั้นลักษณะของเราจึงจะเป็นแบบนี้ นี่คือเฉลยลองดูซิ ตรงไหมคะเห็นไหมมองเห็นปะเดี๋ยวครูซูมตรงนี้ให้ก่อน ปึ๊บ ขอบล่างขอบบนจะสังเกตว่าอันนี้เราไม่ได้คำนวณเองเราก็ต้อง พิจารณาเพิ่มมาว่าเฮ้ยความกว้างมันเท่ากันปะวะอ๋อโอเคกว้างเท่ากันหมดเลยทุกอันตรภาคชั้นเป็น10เพราะฉะนั้นเราจึงให้ขอบล่างเนี่ยลบ 0.5 ขอบบนบวก 0.5 ได้เลยใช่ไหมลูกตรงไหม ตรงอย่าลืมตรวจแถวล่างสุดก็ได้นะคะ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้ไม่หาจุดกึ่งกลางชั้นก็ได้นะบอกไปแล้วว่าไม่ได้เมื่อวานครูสั่งว่าไม่ต้องหาก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอเคนำไปสู่กราฟตรงนี้ค่ะ ค่าที่นักเรียนจะต้องมีคือ 34.5 เพราะว่าเป็นค่าขอบล่าง แล้วเพิ่มทีละ 10 จนไปถึง 94.5 ปึ๊บ ประมาณนี้ ความสูงที่มากที่สุดนะคะ สูงที่มากที่สุดอยู่ที่ 13 นะคะ ครูก็อาจจะสร้าง 2 4 6 8 10 ตามนี้เลยที่เขา request
ทำไมต้องโค้ง
จนถึง 14 ก็ได้ใช่ไหม หรือใครสร้างเป็น1ถึง14 ได้ไหม ได้
ของกูมันไม่โค้งตรงไหนวะ ก็โค้ง ไม่มีจินตนาการ
กราฟนี้จะสังเกตว่าครูใช้กราฟเดิมในการสร้างหลายเหลี่ยมความถี่กับเส้นโค้งความถี่ไปเลยนะคะ ใช้กราฟเดียวกันเลย ซึ่งนักเรียนก็น่าจะชอบใช่ไหม นักเรียนว่าหลายเหลี่ยมกับโค้งความถี่อันไหนสร้างยากกว่ากัน โค้งความถี่ เพราะว่าบางทีเบี้ยวอีกแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเส้นที่เป็นหลายเหลี่ยมนี่คือเราใช้ไม้บรรทัดได้เลยใช่ปะ โอเค
ของโอโค้งวะ
อะไรนะ
โค้งตรงไหน
<laughs> เรียบร้อยในส่วนของ กลางบ้าน เดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้
อันนี้
เราจะไปต่อกันที่แผนภาพต้นใบ คือเนื้อหาที่เรายังไม่ได้เรียนเลยนะ แผนภาพต้นใบของเราเนี่ย อยู่ในหนังสือ 31เหรอลูก โอเค แผนภาพต้นใบเริ่มที่หน้าที่ 31 ข้อมูลของนักเรียนจะให้มาเป็นข้อมูลดิบนะคะ เป็นเกี่ยวกับคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ หน้า 31 นะคะทุกคน โอเค คะแนนตัวอย่างที่ 3 นะ คะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.6 จำนวนกี่คน
30
30 คนได้คะแนนดังนี้นะคะ ได้คะแนนดังนี้ ได้แก่ 67 ไปเรื่อยๆจนถึง 93 วิธีการสร้างนะคะ เราจะสร้างข้อ มีใครรู้จักแผนภาพต้นใบมาก่อนไหม รู้จักไหม
แบมหรือเปล่าเรารู้จักหรือเปล่า
<laughs> รู้จักเปล่า ไม่รู้จักจริงๆ แต่ถ้าหลักสูตรใหม่เนี่ย นักเรียนจะได้เรียนตั้งแต่ม.2 เพราะครูก็สอนอยู่นะคะ แต่ว่านักเรียนน่าจะเป็นหลักสูตรแบบรุ่นเก่าๆ นักเรียนน่าจะมีความเก่าๆอยู่บ้างแล้ว ว่าจะไม่เคยเรียน ไม่เป็นไร แล้วข้อสอบไอ้พวกโอเน็ตเนี่ยมันชอบนำเสนอข้อมูลแบบต้นใบด้วย เพราะฉะนั้นลองมาดูกัน เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนำข้อมูลมาพิจารณาตัวข้างหน้าก่อน เอางี้เริ่มต้นค่าที่น้อยที่สุดคืออะไรก่อน
52
x min เท่าไหร่ลูกข้อนี้ ทำไมวันนี้พอซูมแล้วมันก็ไม่เต็มให้ครูอะปกติมันจะเต็มให้เลยเนาะใช่ไหม เอาแต่มันไม่กระพริบก็ถือว่าดีกว่าแล้วเนาะ <laughs> ช่างมันเนาะอ่ะ x min เป็นเท่าไหร่ลูก
52
52มีน้อยกว่า52ไหม มีไหมมีไหมมีไหมหาไม่มี x max เท่าไหร่ลูก99วิธีการให้นักเรียนสร้างต้นใบโดยที่ สร้างแบบนี้ขึ้นมานี่นะ ให้ตรงนี้ข้างหน้าเป็นลำต้นและทางขวาเป็นใบ ลำต้นคืออะไรลำต้นหมายถึงในส่วนของเลขที่อยู่หน้าหลักสุดท้ายทั้งหมด เลขที่อยู่หน้าหลักสุดท้ายทั้งหมดโดยเราพิจารณาเช่น x min คือ52เลขข้างหน้าของน้อยสุดเริ่มที่เลขอะไร5ในขณะค่ามากสุดคือ99หน้าเลขที่มากที่สุดคือเลขอะไร9นี่คือการแบ่งเลขนะคะ ดังนั้นเราจึงเริ่มใส่ค่าของลำต้นที่เลข5 6 7 8และอะไร9เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มแบบนี้ค่ะนักเรียนดูนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ67ให้ใส่เป็น67แบบนี้ และแสดงว่าในส่วนของลำต้นเป็นเลขหลักข้างหน้าลำเลขสุดท้ายทั้งหมดส่วนของใบเป็นเลขหลักหน่วยอาจารย์ไม่ง่ายเป็นเลขหลักหน่วยไปก่อนเจอแบบเป็นทศนิยมค่อยมาว่ากัน ปึ๊บ54ก็ใส่เป็น54 62ก็ใส่เป็น62 73 84แล้วนักเรียนก็จะได้ลักษณะมาอยู่ในหน้า32อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนสมมุติครูไล่ตัดเลขไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึง93ครูได้ข้อมูลมาเป็นแบบสีน้ำเงิน เดี๋ยวลบก่อนนะ เป็นแบบสีน้ำเงินนี่มันเป็นยังไงครูมันต่างจากไอ้สีแดงที่ครูลบยังไง ดีมากมีคนมองออกมันยังไม่ได้เรียงจากอะไร น้อยไปมากยังไม่ได้เรียงและถามว่าเราควรเรียงไหมเราควรเรียงเพราะถ้าเราเรียงเราจะสามารถตอบคำถามของเขาได้ง่ายนะคะและต้องเรียงด้วย นะปุ้มฟังอยู่ไหมลูก โอเคเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงเนี่ยคือข้อมูลตอนเริ่มต้นที่เราเรียง ลำต้นกับใบเรียบร้อยแล้วแต่ข้อมูลยังไม่ได้เรียงจริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือของเรียนเนี่ยใช้วิธีการ เขียนใหม่ทั้งหมด เห็นปะของเขาเรียงเป็น2 3 4 7 8 8 9ซึ่งถ้าจะให้เราเรียงตั้งแต่แรกมีสิทธิ์สูงแน่นอนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอันไหนคือ50ที่น้อยที่สุดอยู่ตรงไหนใช่ไหม ดังนั้นให้ใช้วิธีเริ่มต้นนะลูกตัดจนอย่างนี้เรียงไปเรื่อยๆจนครบก่อนเอาแบบไม่เรียงก่อนจนครบ เมื่อเสร็จแล้วค่อยเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เริ่มต้นที่เลข 2 แล้วเราเขียนให้ตรงเขาแล้วเราจะรู้ว่าเราไล่ครบหรือเปล่าใช่ไหมถูกปะ2หรือจะตัดไปด้วยก็ได้นะแต่ครูไม่ตัดอะเพราะว่ามันไม่ได้เยอะมาก2 3 4 7 8 8 9ถูกต้องไหมคะ2 3 4 7 8 8 9ต่อไป2ตัดก่อน อะไรต่อลูกช่วยกัน
4 7 7
ต่อไป ต่อไป และ1 1เราก็จะดูว่าครบ บางทีเราไล่ๆไปแล้วมันเยอะๆเราหายไปตัวหนึ่งแสดงว่ามีการ ไล่ไม่ครบหรือไล่เกินไล่ซ้ำหรือเปล่าเราก็จะเช็คได้เบื้องต้นพอได้แบบนี้แล้วถ้านักเรียนไม่งงนักเรียนสามารถใช้ข้อมูลนี้ได้เลย ซึ่งเวลาเราสอบจริงๆส่วนมากเราไม่มาเขียนใหม่หรอกแต่ก็แค่ต้องดูดีๆเช่นเมื่อข้อมูลมันเรียงเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ย สมมติเขาถามว่าค่าที่น้อยที่สุดของข้อมูลชุดนี้คืออะไรนักเรียนก็จะตอบว่า52ข้อมูลที่มากที่สุด99ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดคืออะไรนักเรียนก็ดูมันซ้ำเลขอะไรเยอะว่ะ7กับ7 93มี3ตัวมีตรงอื่นไหมไม่มีแสดงว่าที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ93อย่างเงี้ย หรือเขาถามแม้กระทั่งว่าอันนี้เขาพูดถึงข้อมูลอะไรเอ่ย ค่าต่ำเป็นค่าเฉยๆเหรอคะแนนหรืออะไรเขาพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
คะแนน
อ๋อคะแนนสอบสมมติถามว่ามีนักเรียนกี่คนสอบได้คะแนนตั้งแต่80คะแนนขึ้นไปนักเรียนหลายๆคนก็จะเผลอไปติ๊กนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มันผิดปะล่ะ ผิด ถูกต้องไหม มันผิดแน่นอนเพราะเราต้องนับเป็นนับเฉพาะในส่วนของใบใช่ไหมคะสรุปแล้วมีกี่ข้อมูล13ตัดออกไป2ตัวใช่ไหมลูกหรือเขาถามว่ามีนักเรียนกี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้คะแนนตั้งแต่90คะแนนขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องนับตรงนี้ก่อนใช่ไหม เป็น7ส่วนจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ลูก30แล้วคูณ100เราก็จะได้เป็นข้อมูลเปอร์เซ็นต์ออกมาใช่ไหม ไม่ง่าย ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายถ้าลืมเรียงก็จบใช่ไหม ถูกไหมลูกนี่คือแผนภาพต้นใบตัวอย่างพวกนี้คือการคิดเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าเราเคยเจอไปแล้ว ประมาณนี้เห็นไหมนี่เขาบอกว่าเขามาถามข้อมูล ช่วงคะแนน 50 ถึง 59 และ 90 ถึง 99 มีข้อมูลมากที่สุด มากที่สุดของเขาหมายถึงนี้ลูก 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ข้อมูลเท่ากันเห็นปะและมากที่สุด ดังนั้นช่วงไหนมีข้อมูลน้อยที่สุด 7 ช่วงนี้ใช่ไหม70 ถึง 79 ทำไมเขาไม่เขียนว่าเป็น 73 ถึง 75 ล่ะครู เพราะเขาเปรียบเสมือนเนี่ย โอ้ยหอม นี่คือพระอันตรภาคชั้นที่1เนี้ย อันตรภาคชั้นที่2นึกออกปะอันตรภาคชั้นที่3อันตรภาคชั้นที่4และอันตรภาคชั้นที่5ประมาณแบบนี้ หอมไหมนักเรียน
หอมมาก
บอกแล้วว่าถ้าเรียนประมาณคาบ2กับคาบ3มันจะมีกลิ่นรบกวนนิดนึงโอ้ยท้องร้องเลยอ่ะไปเถอะไป อ๋อมีความตั้งใจเรียนบอกอย่าพึ่งโอเคประมาณนี้และนี่คือแผนภาพต้นใบ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนวันนี้มันกระพริบบ้างปะ
ไม่ค่ะ
ไม่โอเคอันอย่าเท้าคาง จะหลับอีกแล้ว อ่ะทีนี้เมื่อกี้คือข้อมูลเกี่ยวกับแผนภาพต้นใบเบื้องต้น
มีด้วยเหรอ
ตั้งใจฟังนะระวังสร้างไม่เป็นนะ ต่อมาเป็นข้อมูลแผนภาพต้นใบอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าสังเกตว่ามันพูดถึงเรื่องเดียวกัน คะแนนสอบสังคมคะแนนเต็ม100ของม.6 แต่เป็น2กรุ๊ปแผนภาพต้นใบสร้างได้มากสุดแค่2กรุ๊ปนะคะ มันสามารถใช้ลำต้นร่วมกันได้อ่ะเริ่มต้นก่อนสำหรับตัวอย่างข้อนี้มีค่าน้อยที่สุดสำหรับม.6/1 อยู่ที่เท่าไหร่ ฮะ35มากสุดล่ะ100อันนี้ x min อันนี้ x max ต่อไปอีกห้องหนึ่งล่ะ x min อยู่ที่
53
40 ค่ามากสุดล่ะลูก100แสดงว่าตรงนี้ต้องเริ่มที่3จนถึง10ดีมากถูกต้องไหมคะเลขทั้งหมดที่เป็นหน้าหลักหน่วยเราต้องเขียนให้ครบและข้อข้างล่างนี้6/2เริ่มที่เลขอะไรลูก
เอ้ย สี่
4จนถึง10ลักษณะของแกนที่เขาสร้างจึงเป็นแบบนี้ สนใจเฉพาะแกนก่อนนะ3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป เราค่อยๆเรียงข้อมูลทีละกรุ๊ปสมมติเริ่มที่6/2ก่อนเพราะเราจะคุ้นปกติดี 6/2เราก็เริ่มตัดข้อมูล 87 57ครูทำไมนี้ อันนี้มันเรียงแล้วจริงไหมลูก เราไม่ต้องรีบ เพราะเนี่ยมันเป็นตัวอย่างมันเลยเร็วนะคะ 87 57 เราก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ แล้วค่อยทำเหมือนเดิมขีดแล้วเรียงใหม่ใช่ไหม อันนี้งงไหม ไม่งง สิ่งที่น่าจะงง น่าจะเป็นในส่วนของข้างหน้า ก็คือ6/1ให้นักเรียนเรียงจากลำต้นออกไปข้างนอกนะคะ เช่น 3 5 6 7 6 8อ่ะ6/1ไม่ใช่นักเรียนมาเขียน 3 5 ไว้ข้างหน้า 6 7 อยู่ข้างหน้า 6 8 เรียงแบบนี้ไม่ใช่ ต้องเรียงจากลำต้น 5 6 7 6 8 แบบนี้ สังเกตไหมเห็นไหมเห็นตรงนี้ที่ครูเขียนไหมเรียงจากลำต้นออกไปข้างนอก ดังนั้นสมมุติข้อมูลตอนแรกเนี่ยสมมติ ตรงนี้นะ เริ่มต้นเลยทีเดียวเนี่ย ทีแรกทีเดียว มันเป็น 7 7 6 8 7 9 เราต้องขีดแล้วเรียงใหม่เป็น 7อ๋อ6 6 ลืม 6 7 7 7 8 9 แบบนี้เข้าใจปะอันนี้ครูพูดถึงของอันตรภาคชั้นที่เป็นเลข 6นำอันเดียวนะ แต่เผอิญใช้บรรทัดเกินขึ้นไปเฉย เข้าใจ concept ไหมคะ อาจจะต้องลองทำอีกถึงจะแบบ get เนาะ ถ้าเราทำถูกต้องเรียบร้อย นักเรียนจะสามารถตอบข้อมูลได้ ถามว่าแผนภาพต้นใบเป็นแผนภาพข้อมูลที่สามารถชี้แจงข้อมูลได้ละเอียดที่สุด เพราะว่ามันสามารถเจาะจงได้เลยว่า ในอันตรภาคชั้นนั้นๆ ประกอบด้วยเลขอะไรบ้าง ถูกต้องปะแต่ถ้าเป็นตารางปกติเนี่ย มันจะแค่บอกว่าช่วงนี้มีกี่เลข แต่ไม่รู้ว่ามีเลขอะไรบ้างใช่ไหมคะ นอนลงไปได้ยังไง อย่านอนลูก โอเค เช่นโจทย์บอกว่าช่วงคะแนน 80 ถึง 89 มีจำนวนข้อมูลมากที่สุดทั้งสองห้อง อันนี้คือเขาสังเกตจุดเด่นมันแล้วนำมาสรุปให้ฟัง โอเคไหม หรือคะแนนที่มีความถี่สูงสุดของม 6/2 6/2 อยู่ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย คือ 80 เท่าไหร่ 87 ซ้ำกันกี่ครั้งน่ะ 5 เขาจึงเรียกว่ามันเป็นความถี่ที่ทำไมที่สุด สูงที่สุดนะคะ คะแนนส่วนใหญ่ของม 6 ทับอะไรที่เยอะกว่ากัน เอางี้ ใช้ว่า ส่วนใหญ่หมายความว่า ถ้าเราเทียบคะแนนนักเรียนลองดูคร่าวๆ นักเรียนคิดว่าห้องไหนคะแนนสอบสูงกว่ากัน 62 กับ 61 62 อย่างเช่นมี 103 คน ในขณะที่ 61 มีกี่คน 2 คน มี 90 ขึ้นไป 5 คน 61 มี 2 คน มี 80 ขึ้นไปก็มากกว่า ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เนี่ยคือลักษณะการสังเกตข้อมูลจะทำให้เราทราบ detail ละเอียดเยอะขึ้นนะคะ นี่คือลักษณะของแผนภาพ ต้นใบ โอเค และเราจะสามารถทำแบบฝึกหัดต่อได้แล้ว อ่ะ เปิดไปที่หน้า 37
โอ้โห
บานละ
มาเลย
แย่ไป
บานละ
มาเลย อ่ะ ให้นักเรียนลงมือทำข้อ 8 ค่ะ ตอนนี้เลย นะคะ เขียนโจทย์เลยด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้อยาก วันนี้วันที่อะไร
25
วันนี้วันที่ 20 เท่าไหร่
15
ทำฟันยังเดือนเนี้ย
หืม
มีทำฟันยัง
ยังวันเสาร์
วันนี้วันอะไรวันพุธนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำข้อ 8 ในห้องนะคะอันนี้ให้เรียบร้อยแล้วส่ง วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ วันนี้เราจะส่งสมุดกันนะจ๊ะ